สวัสดีค่ะ พบกัน Saraburi Onsite กับหนึ่งนงนภัสกองธรรมนะคะ เรื่องราวของรถขนส่งสาธารณะ เพื่อเชื่อมโยงรถไฟความเร็วสูง และการพัฒนาจังหวัดสระบุรีไปพร้อม ๆ กันค่ะ วันนี้หนึ่งอยู่ที่บขสจังหวัดสระบุรีนะคะ และที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในพื้นที่จังหวัดสระบุรี จากบขสไปยังเมืองจังหวัดสระบุรี และพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาขึ้นรถเมล์ ที่ทันสมัยที่สุดในจังหวัดสระบุรีและถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องด้วย เพราะเราดำเนินการในโครงการนี้มาตั้งแต่ 2564 แล้วจังหวัดสระบุรีมีรถเมล์ติดแอร์สะดวกสบาย Wi-Fi ฟรี โดยเทศบาลเมืองสระบุรีเราจะเห็นตู้ Wi-Fi ของเทศบาลเมืองสระบุรี อยู่บริเวณหน้าบขสจุดนี้ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและผู้โดยสารที่จะใช้รถโดยสารจังหวัดสระบุรีนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะขั้นตอนและวิธีการต่างๆ ของการขึ้นรถเมล์อัจฉริยะจังหวัดสระบุรีบอกได้เลยว่าง่ายนิดเดียวค่ะ
รถมาแล้วค่ะ ตรงตามเวลาทีเดียวนะคะสำหรับสมาร์ทบัสสระบุรี รถเมล์ที่ทันสมัยที่สุดของจังหวัดสระบุรี ซึ่งเราโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถที่จะเช็คพิกัดรถได้แบบเรียลไทม์ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ในปัจจุบันนะคะเรามีสมาร์ทบัสสระบุรีหรือว่ารถเมล์สาย 9 วิ่งให้บริการประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี 2 คันด้วยกันค่ะ ในการพัฒนายกระดับคุณภาพของรถโดยสารประจำทางโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรีก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีป้ายรถเมล์อัจฉริยะค่ะ ที่ให้บริการกับประชาชนสามารถตรวจสอบและเช็คเส้นทางของรถสมาร์ทบัสสระบุรีได้ง่ายดายทีเดียวค่ะ ซึ่งจุดติดตั้งก็จะมีอยู่ที่หน้าบขสและหน้าห้างโรบินสันสระบุรีค่ะ ซึ่งภายในรถโดยสารสมาร์ทบัสสระบุรีนะคะ เรามีการติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร และที่ป้ายรถเมล์อัจฉริยะด้วยค่ะ
ตามแนวนโยบายของขนส่งจังหวัดสระบุรีนะคะ เราจะมีการพัฒนาและปรับปรุงเพิ่มเส้นทางต่างๆ ไปยังถนนสายรองในพื้นที่จังหวัดสระบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความต้องการของประชาชนค่ะ หากประชาชนมีความต้องการและหันมาใช้บริการรถขนส่งสาธารณะมากพอ รับประกันได้เลยว่า เราจะมีรถขนส่งสาธารณะไปในหลากหลายเส้นทางในพื้นที่จังหวัดสระบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร ปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดสระบุรี และลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยรถคันนี้ค่ะ
เป็นยังไงกัน
รถสาย 9 นะคะ รถเมล์อัจฉริยะค่ะ เพราะได้เลยว่าสะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่รอนานอีกด้วยที่สำคัญนะคะ นั่งรถเมล์แบบนี้แล้วเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย 20 บาทตลอดทั้งสาย แต่ถ้าสนใจจะเป็นตั๋วเดือนก็แค่ 600 บาทเองนะคะ ขึ้นไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ สะดวกสบายรวดเร็วกับรถเมล์อัจฉริยะ เชื่อมโยง รถไฟความเร็วสูงที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยค่ะ และที่นี่รายการ Saraburi Onsite นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ เราหวังว่ารายการนี้จะเป็นกระบอกเสียงสำคัญให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี เราจะได้มีรถดีๆ แบบนี้ไว้บริการตลอดสาย แต่ถ้าคุณอยากให้รถเมล์เกิดขึ้นหลาย ๆ สาย ไปจนถึงพื้นที่ต่างๆ ทั้ง 13 อำเภอนะคะ เรามาขึ้นรถเมล์กันเพื่อประหยัดเงินในกระเป๋าลดภาวะโลกร้อน คุณสามารถที่จะติดตามรายการ Saraburi Onsite ได้รวบรวมทุกเรื่องราวในจังหวัดสระบุรีที่นี่นะคะในหน้าเพจ Saraburi Onsite และ YouTube Saraburi Onsite ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ เราจะร่วมกันพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเชื่อมโยง รถไฟความเร็วสูง และที่สำคัญนะคะ พัฒนาเมืองสระบุรี ให้เป็นสระบุรีแซนด์บ็อกซ์เมืองที่มีอากาศดีลดภาวะอากาศที่เป็นพิษด้วยนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า เราจะพาไปดูอะไรดีๆ ในบ้านเราจังหวัดสระบุรีติดตามชมวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ